อย่าเจ้าอย่าขยับขาเงา
จะไปทกขา
อย่าถกขาเงามามาจะจอกันเลย
เอามีมีใหม่บ่มีใหม่บ่
เดี๋ยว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 จะพาไป
จะทกขาเด้ทกขา
เอาจับแม่
อ๋อ
เออ เจออุปสรรคครับพี่น้องน้ำไหลแห้งเนาะ มากับนายพรานครับ โอ้ยโดน หลุมเออนั่นหลุมนั่น อย่าอย่าอย่าขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ ขึ้นมานะอ้าวจดไหลไปยังเลย
หลุมจริง
โอ้
เปียกกินได้ครับเอ้ยเปียก อืมออกเบิดเอาไปเห็น
เห็ดกอบ่เนี่ย
อืมเห็ดกอนี่มันสิ
เห็ดกอครับ
เอาเห็ดกอนี่
โอ้
โหแซ่บเด้อ
เป็นมูเลยตัวนี้
เออออกเห็ดกอใหญ่นี่ เห็ดนี่ออกเห็ดละงูกอ
แม่นบ่
แม่นเห็ดนี่ออกเบิดเห็ดนี่ออกออก
เห็ดกอเลยนี่
ออกคักมัน
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
มันแม่นนี่บ่
เห็ดละงงหน่อย
โอ้เห็ดเห็ดกระแดงนี่แหละมันเห็ดมันเปิดหน้าอืม
เห็ดละงงหน่อยครับ
ตาดี
สวัสดีครับ นะครับมื้อนี้พาพี่น้องนะครับ ออกมาหาเห็ดครับ มากับนายพรานครับพี่น้อง นายพรานดนนะครับอยู่ข้างหลังนี่ครับเสื้อขาวเนาะแล้วก็มาครับ เซียนนุ้ยครับ เซียนหาเห็ดนะครับเซียนนุ้ยนะครับ อู้ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ลองมือเด้อ มากับเซียนครับพี่น้อง นายพรานเนาะ อันนี้ตัดชัดแนนนะครับ น้ำแห้งน้ำแห้ง อ๋อคือแห้งแท้ ไปบ่ได้ไอ้ดน
จังหวะ
แห้งครับ
มันไม่ได้เลิกเนาะ ตื่น
มองไหนเอานี่เห็นหินอยู่นี่
แต่ว่ามัน
เอ๊ะน้ำแห้งครับ
บ่แห้งซ้ำ
เบิ้งน้ำใหม่นะคุณน่ะ
โอ้ยเข้าไปซ้ำเขายังขาดไป
เอามึงดูเจ้า
จะแก้สูงนี่สิ โอ้ตายแล้ว เฮ้ยมีคนข้ามเลย ไม่ข้ามนี่เลยสะพานเนี่ยก็ข้ามไปเลยแบบนี้สะพานเขาบ่ให้ข้าม เออ มันเป็นไรข้ามไปข้ามไป
ร้อยขาวในน้ำแห้งปะนี่
โอ้ยมันเป็นเรื่อง
เอาบัดนี้พี่น้องเจออุปสรรคครับพี่น้อง น้ำไหลแห้งครับพี่น้อง
น้ำไหลเชี่ยวอย่างแรง
เจ้าทำข้าม
ฟ้าเมืองใหม่ดิดดัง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 เลิกเลยนี่
มันเลิกบ่ล่ะ ว่าที่ข้ามบ่เลย เที่ยงแล้ว
มันคืออะไรไปพูดหรอ
ว้ายไหลไปแล้วน้ำแห้งปะนี่
เว้ยบ่แห้ง
ว้าย
บ่แห้งจะได้เลย
เมืองใหม่นะเขาจะเอาสัญลักษณ์ไว้นั่นเห็นบ่
โอ้ยเมื่อกี้เขาเจ้าเอาไม้กาดไม้กันมันล่มซื่อ
แม่นบ่
เออ
พี่น้อง
ข้ามอยู่บ่แล้วเต้บ่ข้าม
มาหาเห็ดก็เจออุปสรรคครับพี่น้อง เอา เจ้าขามไปได้ตู้ข่อยก็ขามไปได้คือกัน
เว้ย
ขันนายพานไปได้พวกนี้ก็ไปได้คือกัน
มีแก้ส่งมาเฮา
ย่านแต่โทรศัพท์เปียก
เออถ้าล่มเปียกอีหั่น
เออ
ถ้าล่ม
บ่ล่มดอก
ถ้าล่มเปียกถ้าล่ม
เอามาลุ้นครับว่าสิไปได้หรือไปบ่ได้ครับพี่น้อง เออนายพาน จับแล้วครับพี่น้อง
เครื่องไว้แล้วเปียกแล้ว
ขอไปนี่บ่
บ่แล้วก็เอาเดี๋ยวไว้จะดี มันมาบ่ข้ามเนี่ยผิดข้ามพิโรธมันมา
ไงบ่
คือข้ามมาแข่งเขาอยู่
อืม
ผมว่าห้าง
ไอ้ที่ว่าอย่างนี้ไอ้ที่ว่าว่าบวกว่า ก็ตามมัน
<laughs>
เนี่ย
อยู่ที่ตาดทัดแนนนะครับ
บ่ได้เกี่ยวเนี่ย
โดนระวังเด้อ เอา มันเลิกป่ะนี่ทางนี้นะ
นี่สำคัญนะ
พัชรินหัวน้ำแล้ว
เออ
เอาไหม เบิ่งไหนมันมันหักมันติดหลุมไหน เบิ่งส่งหินเนี่ยมันบ่ได้เรื่องตัวเขาเบิ่งหินเขาเอาค่อยดิน
บอสครับ
เคี้ยเคี้ยเคี้ยจะพูดขึ้นมาเลย
โอ้โห
เฮ็ดพูดไปครับไปเพื่อ
เดี๋ยวข้าวมันไหลแล้ว
เดี๋ยวไม่ครับมาที่หน่อย
อ๋อน้ำแห้งอีกอันนี้
แห้งแล้ว
เด็กทอด
โอ้ย
เก้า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 วัดเกียร์นี่ครับ เฮ้ยทุกหาบ่ ไปเลยบัดมันไม่ยังดอกมันเป็นลูกครับไปเลยบัดวันแล้วเออ
โอ้ มามามา
ย่านแต่โทรศัพท์เปียก
พูดพูด
โอ้มือแถวๆนี่
พูด
ระวังระวังระวังอย่าเจ้าอย่าขยับขาเงา
อย่าไปทกขาไปทกขาพูด
อย่าถกขาเงามามาจะจอกันเลย
โอ้มือเปียกเลยแถวนี้
เอามีมีใหม่บ่มีใหม่บ่
โอ้มือแถวๆนี้
เดี๋ยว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 จะพาไป จะพาพาเอาใหม่ก่อน
มือ
เออมืนมืน
เฮ้ยไม่ได้
โอ้
ที่แม่พูดอยู่อ่ะที่เขาได้แบบมันเรียบที่แบบแม่พูด
นี่มองมองมองนี้มันเรียบอยู่นี่เออ
เออมัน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 กว้าง
มันมืดเลยแท้เนี่ย
มึงอย่าทกขาดิ
อย่าทกขาเดี๋ยวนี้มองนี้มองนี้เรียบอยู่นี่มาหอดมองนี้นะ
มึงอย่าทกขาทกขามึงเสียรักเสีย
มันมืด
มึงเสียจังหวะมึงทกขา เอาตีนสู้สู้มาหากันสินะนี่แหละจังสิมึงอย่าทกขาดิ
เอาตีนสุดๆมาเออ
มันเป็นหลุม
ทกขา
เอาจับแม่
อ๋อ
เออ
โอ้ยเป็นอะไร
อู้ เจออุปสรรคครับพี่น้องน้ำไหลแห้งเนาะ มากับนายพรานครับ โอ้ยโดน หลุมเออนั่นหลุมนั่น อยาอยาอยาขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
ไปข้างหน้าหลัง
ขึ้นมานะอ้าวจดไหลไปยังเลย
เออ
โอ้ยแล้ว
แล้วพี่ หลุม หลุมจริงๆเปียกกินได้ครับเอ้ย
โอ้
มันเป็นหลุม
ไปเอามันเปียก
มันเหมือนยังไงยังไง
มันหลุมไป
อยากจะได้วะดิ
มันเลี้ยมันไปนะครับ
มันเหมือนมันเหมือน
ตายได้โทษครับ
ลงไป
โอ้
เฮ้ย มันดิบมันเล็กเลยผมจะได้โทษไป
โอ้ย
เจ็บบ่
ยัง
โอ้ จริง
บ่บ่เปียกบ่เปียก
มึงจะทกขาขามน้ำ
เนาะ
เขาไปทกขา
โอ้ยเกือบว่าหันผมทกขาเกือบเลย
ไปทกมันเสียจังหวะน้ำทั้งเขาขาที่เขากินไปล่มเลย จะทกขาเลย
อ่ะขามาได้แล้วครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมาน
เปียกไม่ได้ทุกหลุม ตายแล้ว
เลยบ่หวังว่าเกือบเปียกเลย
ตื่นเรื่องของบ้า คืออะไรเพียงหัวใจ
อ๋อ
จนน้ำย่อย
ว่างแล้วก็เคยข้ามอยู่
เพียงหัวใจพี่น้อง
แต่ข้ามมาแต่พี่ไปพ้น
บ่
เขาขามหน้าเขาจะไปทกขาดิ
มือวานมือก้อนนี่มันบ่มีน้ำเด้
อืมมันจะไปทกขาดิน้ำ
เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเนาะ
ทกขาไว้เสียจังหวะ
อู้
ไหลมันน้ำ
นี่ไหลแห้งอีหลีนี่
คนคนมันตายน้ำเป็นไป
มึงสร้างมาเล่นน้ำตัวนี้
ได้
เอ้า
มองมันข้ามแล้วนี่
แมนบ่มันขามนี่บ่ไอ้ดน
จะโดดแล้วก็ไม่เคยขาม
เดี๋ยวว่ามันลอยข้ามผมเลย
คุณไม่ขามส่งคน
อ่ะ
ไปย่างอ่ะย่างไปทางเลย
ขามน้ำมาฟังนี่แหละครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ
ออกไปใช้แล้ว
อู
เท่าเลยโทษยังไงมึงที่นี่
้
อืมออกเว้ยเอาไปเห็น
เห็ดกอบ่นี่
อืมที่กว่ามันเลย
เห็ดกอครับ
เก็บเอา เอาที่กว่านี่
อู้
โอ้แซ่บเด้อ
เป็นมูเลยตัวนี้
เออออกที่กว่าไง เฮ็ดนี่ออกเฮ็ดละงูก็ออกแล้วบัดแม่นเฮ็ดนี่ออกเบิดเฮ็ดนี่ออกออกแล้วบัดออกคักแล้ว
แม่นบ่ เห็ดกอเลยนี่
นี่แหละเกียงแท้เฮ็ดกอไง
งามเลยพี่น้อง
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยแม่นเบิดเลยพี่โอ้เก็บเอาเนี่ยว่าเท
โอ้ย
เอาเก็บเก็บเก็บ
เอากระทุกอย่างเท่ไหม ถ่ายแล้วก็เก็บเอาตัว ถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายตัวเมียน ถ่ายบ่ดอกงามนะถ่ายดอกงามเลย
อู้
ให้เขาเบิ่งได้ไหม
โอ้ย
เห็ดกอครับพี่น้อง
ออกเบิดเลยเห็นบ่
พี่น้อง
เบิดหน่อยออกเบิดเลย
อู้
จูมกับพี่น้อง
งามเลย
ที่ถ่ายดอกสูงมันก็งาม
งามเลย
ที่กลัวไง นี่แซ่บเลย
มันเป็นมันอยู่เป็นมูนี่เนาะ
เออออกลาย
โอ้ยกำลังงาม
แม่นเบิดอย่างงามที่กลัวไงเก็บเก็บ เก็บเก็บเขา ก็ได้เกียงเลยบ่ ใหญ่ บักคนนี้ใส่มึงว่ามึงเห็นเห็ดสภาเลย
เห็ดกอครับพี่น้อง นี่ ดอกงามๆครับ
โอ้ยดอกงามงามเลย สูงงามคนเบิ่งนี่ ดอกงาม
ไป
เออเขามันสูงทายคนเบิ่ง
โอ้เอาแม่นุ้ย โอ้เบิ่งเลย
จะงามเอ้า
พี่น้อง
โอ้โห
งามเลย
นี่กอใหญ่บ่สิบอกเขาเนี่ย
เห็ดกอใหญ่ครับพี่น้อง
เห็ดกอใหญ่ครับพี่น้อง
เออเฮ็ดกอใหญ่
เอา
จะห้องกอใหญ่
ไอ้นุ้ย
เอา
เก็บเอา เอาเจ้า
คือเบา
เอาเอาตัว
อ๋อ เอาเป็นตัวเมีย
อืมเอาไปตัวเมีย ถ้าที่เขาให้มาอีก
โอ้มันเข้าไปดิ
อะไร
นี่เห็ดนี่
ก็กินได้เหรอเฮ็ดอะไรก็กินได้
เห็ดเห็ดเขาแป้งเนาะ
กินได้เบิด ปกติว่าขมก็เอากินได้แต่มันบ่ขมเอาเก่าได้มันบ่ขมที่เฮ็ดนั่นดอก
เห็นบ่
บ่ขมเท่าเฮ็ดอยู่ค่ะเฮ็ดอะไร
โอ้
บ่ขมเท่าเฮ็ดอยู่ค่ะ
เห็ดเห็ดเมื่อกี้บ่
อันนี้ก็
เห็ดเมื่อกี้บ่
นี่แหละเฮ็ดอะไรเนี่ยนี่นี่นี่
เออ
มันสิบ่ขมเท่าเฮ็ดอยู่ค่ะดอก
อืม เห็ดขาแดง
หล่อหมูมาใส่หมูมา
แม่น นี่
ใส่ใส่
นี่
มันแม่นนี่บ่
เห็ดละงงหน่อย
โอ
มันดอกสีดอ้นนี้
เฮ็ดเฮ็ดกระแดงนี่แหละมันเฮ็ดมันเปิดหน้าอืม
เห็ดละงงหน่อยครับ
อืม
ตาดี มันเปิดหน้าเปิด เฮ็ดสมบูรณ์มันอยู่แค่ เฮ็ดยังหมดมุดที่ก่อน
นั่นน่ะ
ทายรุ่นเฮ็ดทาย
ไปแม่
ออกต้นไม้มันบ่รุ่นพี่น้องเอาเจ้าเบิ่งเพิ่นออกน้ำต้นไม้
นั่นแหละ
ยังวะ
เฮ็ดแบบนี้
ตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่